เรามาดูผลฟุตบอลยูฟ่ายูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 5 ประจำเช้าวันศุกร์ที่ 28 ตุลากันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่ฟิเรนติน่าเปิดบ้านเฉือนเอาชนะอิสตันบูลไป 2-1 ฮาร์ดก็เฉือนเอาชนะ RFS ไป 2-1 อันเดอร์เลชเสมอกับสเตอัวบูคาเรส 2-2 เวสต์แฮมยูไนเต็ดก็เฉือนเอาชนะซิลบอกไป 1-0 ออสเตรียเวียนนาก็เสมอกับเล็กพอสแนนไป 1-1 บิลิวเสมอกับฮาเปเอลเบียเชวา 2-2 นีสเฉือนเอาชนะปาติซานเบลเกตไป 2-1 คู่ของสโลวาโกกับ FC โคโลเลื่อนเตะนะฮะเพราะว่าหมอกลงจัดนะฮะแต่ก็เท่าที่เช็คข่าวมาก็คือเดี๋ยวจะเลื่อนมาเตะคืนวันนี้แทน FC วาดัสก็แพ้ให้กับ AZ อักมา 1-2 SC เดนิโปเฉือนเอาชนะอพอลลอนลิมาซอลไป 1-0 โมแพ้กับเดอะการ์เด้นไป 2-3 ชามล็อกโลเวอร์เสมอเกนไป 1-1 บาลคานี่ก็แพ้ให้กับสลาเวียปาร์ค 0-1 ซิวาสปอร์ถล่มเอาชนะ CFR ครูชไป 3-0 บาเซลเสมอกับซากิริสวีเนียสไป 2-2 สโลวานบาติสลาวาก็เฉือนเอาชนะยูนิกไป 2-1 ไปดูกันที่ตารางคะแนนล่าสุดครับ เริ่มที่กลุ่ม A อันดับ 1 แล้วก็ 2 เป็นอิสตันบูลกับฟิออเรนติน่าเก็บไปทีมละ 10 คะแนนก็กอดคอเข้ารอบด้วยกันทั้งคู่นะฮะ อันดับ 3 ฮาร์ดมี 6 อันดับ 4 RFS มี 2 ก็ตกรอบ กลุ่ม B อันดับ 1 เวสต์แฮมฮะเก็บไป 15 คะแนนเต็มเข้ารอบแชมป์กลุ่มแบบใสๆ อันดับ 2 แล้วก็ 3 เป็นซิลบอกที่มี 6 แล้วก็อันเดอร์เลชที่มี 5 2 ทีมนี้ต้องไปแย่งกันเข้ารอบในนัดสุดท้ายครับ ในขณะที่อันดับ 4 สเตโอบูคาเรสต์ก็ตกรอบไป กลุ่ม C อันดับ 1 เป็นบีลิวฮะที่คว้าแชมป์กลุ่มไปแล้วก็เก็บไป 13 คะแนน อันดับ 2 เป็นเล็กพอสแนนมี 6 อันดับ 3 ฮาเวเวเชวามี 4 อันดับ 4 ออสเตรียเวียนนามี 2 นะฮะก็กลุ่มนี้อันดับ 2 เนี่ยต้องลุ้นแย่งกันในนัดสุดท้ายระหว่างเล็กพอสแนนกับฮาเวเวเชวา กลุ่ม D อันดับ 1 และก็ 2 เป็นนีสกับปาติซานเบลเกตมีทีมละ 8 คะแนน อันดับ 3 กับ 4 เป็น FC โคโลนกับสโลวาโกมีทีมละ 4 กลุ่มนี้ยังได้ลุ้นต่อกันในนัดสุดท้ายนะฮะ กลุ่ม E อันดับ 1 เป็นเอซอักมามี 12 คะแนน อันดับ 2 เดนิโปรมี 10 อันดับ 3 อพอลลอนมี 4 อันดับ 4 วาดัสมี 2 ฮะก็กลุ่มนี้อักมากับเดนิโปเข้ารอบแน่นอน 100% ที่เหลือตกรอบ กลุ่ม F อันดับ 1 เป็นดูกาเด้นฮะเก็บไป 13 คะแนนคว้าแชมป์กลุ่มแน่นอนแล้ว 100% อันดับ 2 โมมี 7 อันดับ 3 เกนมี 5 อันดับ 4 ชามล็อกโลเวอร์มี 2 ก็กลุ่มนี้อันดับ 2 เนี่ยต้องลุ้นแย่งกันในนัดสุดท้ายระหว่างโมกับเกน กลุ่ม G อันดับ 1 เป็นซิวัสปอร์มี 10 คะแนน อันดับ 2 แล้วก็ 3 เป็นเซียบาครูชกับสลาเวปามีทีมละ 7 อันดับ 4 บาลกานีมีอยู่ 4 คะแนนกลุ่มนี้เดี๋ยวซิวัสปอร์ครูชแล้วก็สลาเวปาไปลุ้นเข้ารอบกันในนัดสุดท้าย และกลุ่ม H อันดับ 1 แล้วก็ 2 เป็นสโลวานบาติสลาวากับบาเซลมีทีมละ 8 อันดับ 3 พูนิกมี 6 อันดับ 4 ซากิลิสวีเนสมี 5 กลุ่มนี้ทุกทีมได้ลุ้นเข้ารอบกันในเกมสุดท้าย และเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปครับ คือวันพฤหัสหน้าก็จะเป็นนัดสุดท้ายครับของรอบแบ่งกลุ่มแล้วนะฮะอิสตันบูลเปิดบ้านเจอฮาร์ด RFS พบกับฟิเรนติน่า สเตอัวบุคาเรสต์พบกับทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดซีบอกเจออันเดอร์เลตฮาเปเวเชวาเปิดบ้านเจอออสเตรเวียนาเล็กพอสแนนพบกับบีริล FC โคโลนพบนีสปาริซานเบลเกตจะเจอกับสโลวาโกอพอลโลลิมาซอลเปิดบ้านเจอ FC วาดัส เอซานามาเจอกับดานิโปดูกเดนพบชามล็อกโลเวอร์ เกนเปิดบ้านเจอโมเซียบาครูชพบกับทางบาลคานีสลาเวียปาร์คเจอกับซิวาสปอร์ปูนิกเจอกับบาเซลแล้วก็ซากิลิสจะพบกับทางสโลวานบาติสลาวา